สวัสดีครับ ผมพึกนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น อีไลนะครับ ในเกม Identity V ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เละแน่ๆเลย ผมจะพากย์แบบนักแข่งเกมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปสู่ในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่านโรงพยาบาลมหาฤทัย ตอนนี้อยู่ฮันเตอร์อยู่ใกล้ๆนะครับ เป็นน้องเกรซนะครับ พับไม้ใส่ไปแล้วทีหนึ่งนะครับ วิ่งออกมาเลย โอเค ตอนนี้เหมือนเกรซจะวิ่งเข้ามาดักอีกทางหนึ่งก็พับไม้ดักไปก่อนนะครับ ใช่ไหมเราเคพับไปเรียบร้อย ตอนนี้ต้องรีบย้ายที่เล่นนะครับ เนื่องจากว่าถูกออกน้ำแน่ๆช็อตนี้ ตอนนี้เกรซเหมือนจะปาฉมวกออกมานะครับ ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคปาไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้รอดักนกอยู่นะครับ ผมจะรอดักนก ตอนนี้เกรซก็จะล้อมน้ำนะครับ ล้อมไปเรียบร้อย แต่ว่าไม่โดน โดนแพ้ไปทีนึงแล้วนะครับ โอ้โห ตอนนี้จะเอายังไงดีแล้วครับ เหมือนตอนนี้เหมือนจะสิ้นท่าแล้วครับ เหมือนต้องใช้นกแล้ว แต่ว่า แต่ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค เรียกไปเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเกรซดันไม่ตีนะครับ คาวบอยเหมือนจะฮุกครับ คาวบอยเหมือนจะฮุก เหมือนจะฮุกแล้ว เหมือนจะฮุกแล้ว โอเค โอเค เอาไงต่อ ฮุกไปเรียบร้อย แต่ว่าฮุกไม่ทันครับ โดนตีล้มเลยเรียบร้อยครับ โอเค เหมือนตอนนี้เก้าอี้จะอยู่ใกล้ๆแล้วอุ๊บไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เหมือนคาวบอยออกไปไกลๆเลยฮุกมาไม่ได้ แล้วก็จับนั่งเป็นที่เรียบร้อยเข้าสู่เฟสแรกครับ จ่อยอยู่ข้างหน้านะครับ จ่อยอยู่ข้างหน้าป่านใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ดูที่จะเอายังไงต่อ ผมไปไหนไม่ได้ครับ เหมือนจะเลยเฟสแล้ว คล้ายๆเหมือนจะเลยเฟสเลย เพราะเพื่อนไม่อยู่ไม่มีอยู่แถวนี้เลย เลยเฟส เลยเฟสไหม เลยเฟสไหม โอเค เลยไปเรียบร้อยแล้วครับ เลยไหม โอเค เลยเรียบร้อยแล้วครับ อ้าว แล้วเหมือนตอนนี้ไม่มีคนมาช่วยผมแล้ว โอเค คาวบอยมาช่วยแล้วครับ บล็อกไว้ทีนึง แต่ว่าโดนแผลเลยล้มไปครับ ตอนนี้ก็ต้องพับไม้ไปก่อนทีนึงเพื่อการเกรซเข้ามาเอาตัวเอง ตั้งแต่นี้เกรซโดนอุ้มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดินไปกับจินโนะนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เหมือนคาวบอยถูกนั่งเรียบร้อย ผมก็ไปช่วยเหมือนจะไม่ช่วยไม่ได้ครับ แต่ก็ตัดสินใจเข้าไปช่วยครับ ตอนนี้เหมือนตัวอาจบางอยู่ครับ เลยคิดว่านกยังมียังมีนกอยู่ตัวหนึ่งครับ เอายังไงต่อก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่รู้ทีครับว่าตัวอาจกำลังบางอยู่ ตอนนี้เหมือนช่างเครื่องจักรกลหรือว่าทองกวาวกำลังจะเข้าไปช่วยนะครับไม่จะเอากระจอยเข้าไปช่วยแล้วก็เอามาช่วยได้ทันครับ ตอนนี้เหมือนผมเรียกนกมาไม่ได้และเกรซกำลังจะไล่ผมครับง้างตีไปเรียบร้อยโดนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น่าจะบินเรียบร้อยแล้วแหละเพราะไม่มีคนมาช่วยผมเลยจะเอายังไงต่อแล้วครับทีนี้ คาวายมาฮุกได้ไหมน่าจะฮุกไม่ได้ครับตอนนี้ โอเคจับนั่งไว้พี่เรียกว่าถือว่าผมตายแล้วครับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แล้วครับเพราะไม่เหลืออะไรแล้ว ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมนะครับบ๊ายบายบินไปแล้ว